สวัสดีครับ รีวิว Nouvo Elegant นะครับคันนี้ Nouvo SX นะครับดูภายนอกก่อนนะครับคันนี้แม็กแท้นะครับยางใหม่นะครับยางยังเหลือๆนะครับ ชุดสีถือว่าดูดีนะครับยางหน้าหลังใหม่นะครับ ระบบเบรกระบบไฟติดครบนะครับภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษียังไม่ขาดนะครับ มีตำหนิริ้วรอย ทั่วไปนะครับ มีเบาะขาดนิดนึง อย่างอื่นก็ริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ไมล์ขึ้นปกตินะครับ เช้าๆติดง่ายนะครับ เครื่องไม่ดังนะครับเครื่องไม่หอนนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับคันนี้ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับฝากติดตามเฟซน้องเกล้าน้องเกวล์ด้วยนะครับขอบคุณครับ